ไว้ในลิ้นชักคงไม่เจอแล้วรัก
เหยื่อแท้
เล่นกล้อง
แท้ เบื่อกับความรวนแปร
คนละเพลงเลย
มันไม่แค่แล้วไม่หวังมันเหมือนคนชินชา ไม่มองไม่ฟัง แล้วก็มีเธอเดินเข้ามา แค่เข้ามาคนในลิ้นชักที่ปิดตาเขารักเรา ให้อภัยฉันก็บอก
แค่ตากู
มาแบ่งเบาที่ฉันรักมาสนใจใยดี คนที่ไม่มีค่า เก่งมาจากไหน
จะร้องให้มันดีแล้ว
ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เธอ ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน
เก่า เก่าเลย
ยังมีหรือ รักแท้ที่เคยต่อหามานานวันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก
อะไร
แม้ฉัน บอกมาเลยตามตรง มีเรื่องจริงหรือฉันเพ้อ ตอนนี้ยังพอทำใจ เธอสิ่งไม่เชื่อ อุ๊ย จะร้องเพลงไหนนะ
คือฝันคือละเมอ
เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ
เอา
เมื่อไรที่เธอ ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน และมีหรือรักแท้ที่เคย
ลง
หัว
ต่อ
YouTube ป่ะเนี่ย
หัวติด
มันนานเอ้ยไม่ลงยูทูบนะ
ลงว่ะ ลง